สวัสดีค่ะ มาทำเมนูขนมหวานง่ายๆกับครัวบ้านหนูกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กับเมนูข้าวเหนียวเปียกมันม่วงค่ะ ก็มาพร้อมกับการคำนวณต้นทุนให้อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้มน้ำกับใบเตยให้เดือดก่อนนะคะ ใช้น้ำจำนวน 1,500 ml ค่ะ กับใบเตย 2-3 ใบนะคะ ต้มจนน้ำเดือดแล้วก็ใบเตยส่งกลิ่นหอมค่ะ ได้แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะจำนวน 250 กรัม ก่อนนำมาใช้ก็นำไปล้างทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำก็พอนะคะ แล้วก็นำมาต้มได้เลยค่ะ ก็คนให้เม็ดข้าวเหนียวกระจายตัวก่อนนะคะ จะได้ไม่ติดกับก้นหม้อค่ะ ต่อมาก็ตามด้วยเนื้อมันม่วงหั่นเต๋าค่ะจำนวน 400 กรัม ซึ่งปริมาณตรงนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามชอบเลยนะคะ ก็หมั่นคนเป็นระยะระยะนะคะข้าวเหนียวจะได้ไม่ไหม้ติดก้นหม้อค่ะ โดยเราจะใช้เวลาในการเปียกไม่นานค่ะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เอาแค่พอตัวข้าวเหนียวแล้วก็ตัวมันสุกค่ะ ค่ะเราก็ใช้เวลาต้มผ่านมาประมาณ 10 นาทีนะคะ ตัวเม็ดข้าวเหนียวของเราก็สุกดีแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ค่ะและในส่วนของตัวเนื้อมันม่วงของเราก็สุกแล้วเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนตักให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จากนี้เราก็จะปรุงรสได้เลยค่ะ โดยเราจะใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณ 250 กรัมค่ะ ซึ่งความหวานตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆทำ ค่อยๆชิมเอาก็ได้ค่ะ ก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ ส่วนตัวความหวานระดับนี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาใส่ตัวน้ำแป้งนะคะ เพิ่มความหนืดให้กับตัวข้าวเหนียวเปียกของเราค่ะ ก็ใช้น้ำจำนวน 100 ml นะคะ ผสมกับตัวแป้งเท้ายายม่อมหรือแป้งมันสำปะหลังก็ได้ค่ะจำนวน 30 กรัมนะคะ คนให้ละลายแล้วก็หยอดลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็ต้มต่อนะคะ จนตัวแป้งของเราสุกใสดีค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมในส่วนของน้ำราดกะทิกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาละลายตัวแป้งกันก่อนเลยค่ะ ใช้น้ำ 50 ml นะคะ ผสมกับแป้งข้าวเจ้า 5 กรัม หรือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามต่อด้วยกะทินะคะจำนวน 200 ml ค่ะ ก็ใส่ลงไปทีเดียวให้หมดเลยนะคะ จากนี้ก็ปรุงรสด้วยเกลือป่นค่ะจำนวนครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็กวนต่อด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เอาแค่พอกะทิเริ่มเดือดขอบหม้อก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะตักขนมใส่ถ้วยแคปซูลไซส์ 5 ออนซ์แบบนี้นะคะ โดย 1 สูตรของเราก็จะตักขนมได้ทั้งหมด 18 ถ้วยค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีฝามาให้ด้วยค่ะ เฉลี่ยต้นทุนใบละประมาณ1บาท30 สตางค์นะคะ เราก็จะราดน้ำกะทิตามลงไปเลยนะคะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะมีปริมาณที่พอดีกับตัวข้าวเหนียวเปียกนะคะ ได้ 18 ถ้วยเช่นกันค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ ตัวข้าวเหนียวเปียกของเราก็จะออกรสหวานนะคะ เมื่อทานคู่กับน้ำกะทิที่มีรสเค็มแล้วก็มันหน่อยๆนะคะ ก็อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ค่ะยังไงก็แนะนำให้ไปลองทำทานกันดูนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันบ้างค่ะ 1 สูตรก็จะอยู่ที่ 39 บาท 50 สตางค์นะคะทำได้ทั้งหมด 18 ถ้วยก็เฉลี่ยถ้วยละ2บาท19 สตางค์ค่ะ เมื่อนำมารวมกับค่าถ้วยต้นทุนรวมก็จะอยู่ที่ถ้วยละ3บาท49 สตางค์ค่ะ และสำหรับราคาขายที่แนะนำนะคะ ก็ควรจะขายอยู่ที่ถ้วยละ 10 บาทนะคะ ซึ่งยังไงตรงนี้เพื่อนๆต้องไปลองคำนวณต้นทุนแล้วก็กำไรเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ